ฮัลโหล ทราบไหมคะว่า ไม่ต้องกินยาลดความอ้วนก็โยโย่ได้นะจ๊ะ เฮ้ยนะคะมีได้วยเหรอนะคะ บางคนตกใจ มีนะคะ คือวันนี้นะคะไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆนะคะกำลังลดน้ำหนักด้วยวิธีการไหนอยู่นะคะ บางคนก็กินยาลดความอ้วนนะคะ บางคนก็ อดอาหารด้วยตนเองนะคะ เสร็จแล้วทีเนี้ยตั๊กกำลังจะบอกว่า การที่เราไม่ต้องกินยาลดความอ้วน เราก็สามารถที่จะเกิด yoyo effect ได้ นั่นหมายถึงถ้าวันนี้นะคะเพื่อนๆลดด้วยวิธีการอดอาหารนะคะ แล้วทีเนี้ยเกิดวันหนึ่งนะคะตะบะแตกนะคะ ก็สามารถที่จะ yoyo effect ได้เหมือนกัน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าในขณะที่เรานะคะรู้สึกอด เฮ้ยฉันเจออันนี้ฉันกินไม่ได้ เฮ้ยเจออันนี้ฉันกินไม่ได้ ไม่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 อดแบบนี้นะคะ คือแบบว่าถ้าเราอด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 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้ววันหนึ่งเกิดเราตะบะแตก มันก็จะทำให้เรากินมากขึ้น ในขณะที่เราอด เซลล์ของเราอ่ะมันจะไม่มีความสุข เมื่อไม่มีความสุขมันจะเกิดภาวะเครียด ภาวะกดดัน ซึ่งจะทำให้การลดน้ำหนักของเราไม่ได้ผลนะคะ ถ้าวันนี้นะคะเพื่อนๆอยากลดน้ำหนักต้องกินให้ครบ 3 มื้อ ถูกต้องตามหลักโภชนาการนะคะ ทุกคนลดน้ำหนักด้วยวิธีการไม่อดอาหาร ไม่พึ่งยาลดความอ้วนนะคะ ดีต่อสุขภาพยั่งยืนนะคะสำหรับวันนี้ตักกี้ไปแล้ว รักสุขภาพ รักร่างกายไปกับตักนะคะ บ๊ายบาย